การปรับที่ครั้งนี้ มีดินอยู่ทั้งหมดก็ 12 กองนะครับ ต้องการที่จะนำมาถมที่ ให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม นะครับ ก็เลยใช้รถไถเล็กนี่แหละ ค่อยๆปรับไป ในการล้มกองดินนั้น นะครับ เนื่องจากรถของเรา กำลังไม่มากพอ ก็เลยต้องเฉือนออก ทีละนิดทีละนิด ตามกำลังของรถแล้วก็ ค่อยๆปรับให้ราบเรียบ นะครับ จะขึ้นคล่อม เหมือนรถไถใหญ่ ก็คงทำได้ยาก ในการดันดินนั้นถ้าจะให้ดี นะครับ ใช้ล้อยาง นะครับ น่าจะดีกว่า ทำให้ มันไม่ค่อย โคลงเคลงนะครับ นั่งสบายด้วย แต่ครั้งนี้ ก็เพิ่ง ไถกลบตอซัง มาใหม่ๆนะครับ ใช้ผานหัวหมูกลบตอซัง ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อแท็ก ครับ น้ำหนักของผานหัวหมูนี้ก็ไม่ค่อยมาก นะครับ จึงทำให้ ล้อหลัง นะครับไม่สามารถที่จะ ตะกุยดินได้แรงพอ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราน่าจะมีน้ำหนักไปถ่วงข้างหลังให้มากๆ ในการดันดินนี้จะทำให้ดันได้ทีละมากๆ แต่ก่อนนะครับ ผมใช้ผานพวง 3 ผานนะครับ ถ่วงข้างหลัง สามารถดันได้ทีละมากๆนะครับ เนื่องจากว่า รถของเรามันมีน้ำหนักเบา ต้องอาศัยน้ำหนักถ่วงหลังให้มากๆ จะสามารถ ใช้แรงดันได้ มากพอ ก็ ค่อยๆทำไปครับ ตามกำลังของรถเล็กนะครับ จะให้เสร็จเร็วเหมือนรถไถใหญ่ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นการนำทรัพยากรที่เรามีอยู่ มาดัดแปลงใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับ ใช้งานเล็กๆน้อยๆในครอบครัว นะครับ ก็ถือว่า ดีพอแล้ว รถคันนี้นะครับ มุ่งเน้นการใช้งาน ที่หลากหลาย นะครับ แล้วก็ใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างน้อย ในการจัดหาอุปกรณ์ ยกฐานด้านหน้าด้วยรอกสลิง มือโยกนะครับ ตัวละ380 บาทนะครับ มันอาจจะไม่คล่องเหมือนไฮดรอลิกนะครับ แต่ก็ พอใช้งานได้นะครับ ยกขึ้นยกลง ก็สะดวกดี ก็ใช้มานานนะครับ เกือบปีแล้วนะครับอุปกรณ์ชุดนี้ ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแล้วเสร็จ นะครับ หากเจอปัญหา อุปสรรค ในการทำงานนะครับก็จะเก็บมาเป็นข้อมูล เพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุง ให้รถไถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป นะครับ เนื่องจากว่า เป็นรถที่ถือว่า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ การใช้งานก็ต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ก็คือ หาอะไรก็ได้มาถ่วงน้ำหนักเข้าที่ข้างหลัง นะครับเนื่องจากว่าผานหลังเป็นผานหัวหมู น้ำหนักเบา นะครับทำให้ล้อของรถ ไม่มีแรงยึดเกาะ นะครับในการที่จะ ตะกุยดิน ดันรถไปข้างหน้า นะครับ เดี๋ยวจะใช้กระสอบปุ๋ย บรรจุดิน วางทับเข้าไปที่ผานหลัง ก็คงจะให้การดันดินนี้ นะครับ ได้แรงขึ้นกว่าเดิม นะครับ ทำเป็นการชั่วคราวนะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปเปลี่ยนผานออก เอาผานพวงที่มีน้ำหนักมากๆมาใส่ นะครับก็ทำให้เสียเวลา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ การปรับปรุงแก้ไขเป็นอย่างไร ในคลิปต่อๆไป ก็จะได้นำมาฝาก สมาชิกรถไถเล็กเรา นะครับจะได้เป็นแนวทางในการไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้รถไถ ใช้งานได้ อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอขอบคุณมากๆ